สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงรีวิวชุดคอสกับเงินที่หายไปค่ะ สวัสดีค่ะ Little Fluid นะคะ เรียกฟ้าก็ได้ค่ะ วันนี้เนี่ยฟ้ามาในเวอร์มังเกิลเลยแหละ เพราะว่าเราจะมารีวิวชุดคอสกันค่ะ ชุดที่ฟ้าจะมารีวิวในวันนี้นะ เป็นชุดคอสแมรี่จากเกเบริตี้ไฟค่ะ ที่ฟ้าเคยใส่ในคลิปแรกเลย ชุดนี้เนี่ยเป็นชุดของร้าน1/3ค่ะ ก็1/3เนี่ยก็เป็นร้านชุดคอสของจีนเนอะที่ทำชุดคอสออกมาเนี่ยได้ค่อนข้างจะดีเลยค่ะ ก็เป็นร้านชุดคอสที่อยู่ในเกรดที่ดีเลย เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เริ่มจากที่ชิ้นแรกกันเลยค่ะ ชิ้นแรกเนี่ยจะเป็นตัวชุด หลักเลยค่ะ ก็คือชุดนี้ นี่ชุดนี้เลย ชุดนี้เนี่ยก็จะเป็นชุดทั้งตัวเลยนะคะ ก็คือตั้งแต่ตัวเสื้อแล้วก็ลงไปถึงตัวที่มันเป็นกระโปรงเลยค่ะ นี่จะให้ดู detail ละเอียดละเอียดกันไปทีละส่วนเลยเนาะเพราะว่าตัวชุดของแมรี่เนี่ย detail ละเอียดมากค่ะ ก็จะไปดูกันไปตรงทีละส่วนเลยเนาะเริ่มจากบนลงล่างละกัน ตรงอกนะคะ ก็คือจะเป็นไหมค่ะ เป็นไหมปักอย่างนี้เลย เป็นงานปักเนาะไล่ลงมาตรงนี้ก็จะเป็นลูกไม้นะคะเขาก็เย็บติดกับเสื้อไป ด้านตรงอกเนี่ยก็คือจะเป็นกระดุม ตรงนี้เป็นเหมือนกับเป็นกระดุมเหล็กนะคะ มันเป็นที่เกี่ยวแหละคล้ายๆกับกระดุมเนาะแล้วก็ ตรงแขนเสื้อค่ะ แขนเสื้อก็จะเป็น แขนเสื้อปกตินะ ตัวดอกไม้อันนี้คือฟ้าติดมาเอง คือชุดนี้ฟ้าซื้อมือสองมาแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือดอกไม้เขาว่าเหมือนมันหลุดอะค่ะ มันแกะออกมาจากชุดไม่ได้ไงฟ้าก็เลยแบบติดไว้ละกัน แขนเสื้อนี้ก็จะเป็นงานปักเหมือนกันนะคะ ผ้าลูกไม้นู้นเป็นผ้าลูกไม้เห็นไหมโฟกัส ก็ไม่โฟกัสผ้าเป็นผ้าลูกไม้ค่ะ ตัวเสื้อก็จะเป็นผ้าลูกไม้หมดเลย นก็คืองานค่อนข้างสวยเลยค่ะ งานดีมากจริงๆ ตรงดอกไม้ก็จะเป็นดอกกุหลาบปลอมนะคะ แล้วเขาก็เหมือนกับทากาวแล้วก็พ่นที่เป็นสีทอง glitter สีทองเข้าไปค่ะ นะ ต่อไปก็เป็นด้านหลัง ชุดนี้เนี่ยวิธีการใส่อะคือมันจะเป็นผูกเชือกแบบนี้นะคะ เป็นชุดแบบผูกเชือกนะ ตรงด้านข้างตัวจะมีซิปค่ะ เป็นชุดที่ใส่เองค่อนข้างยากเลยแหละ เพราะว่า มันต้องผูกด้านหลังอะแล้วก็ข้างๆเป็นซิปเนาะ ซิปค่อนข้างรูดยากเลย เพราะว่าด้วยความที่ตัวชุดอะค่ะ ตรงเอวอะผ้ามันค่อนข้างหนาดังนั้นเวลารูดซิปมันก็จะรูดยาก เนาะ แล้วก็จะลงไปที่ detail กระโปรงกัน กระโปรงด้านหน้าตรงนี้ก็คือมันจะเป็นกระโปรงหางปลานะคะ เวลาใส่ ด้านหน้าตรงนี้ก็มันจะเป็น2ชั้น อันนี้คือชั้นใน ชั้นในก็จะเป็นผ้าตะข่ายค่ะ แล้วก็มีผ้าสีขาวน่าจะเป็นผ้าลินินมั้งอยู่ข้างในอีกชั้นหนึ่งไม่ใช่ลินินสิ เป็นเหมือนผ้าสตินนะคะอยู่ข้างในอีกชั้นหนึ่งแล้วก็เป็นผ้าตะข่ายเนาะ ด้านนอกก็จะเป็นผ้าลูกไม้ เหมือนกับตัวเสื้อเลยค่ะ แล้วก็ ตรงชายเนี่ยก็จะเป็น ผ้าซีทู กิบลิ่ม แล้วก็ด้านหน้าก็จะปักเป็นไม่ใช่ปักสิ เป็นลูกไม้เย็บติดเหมือนกันค่ะ เป็นลูกไม้สีทองกับสีม่วงเนาะ detail สวยมากชุดนี้จริงๆ ด้านหลังเป็นหางปลา เลย จริงๆชุดนี้แอบใส่ยากอยู่เหมือนกันนะถ้าใส่คนเดียวอะเพราะว่า มันด้วยความที่มันใหญ่แล้วมันก็ต้องผูกข้างหลังอะก็คือแอบใส่ยากเหมือนกันต่อไปเป็นสุ่ม ค่ะสุ่ม อันนี้เป็นสุ่มของ ชุด คือสุ่มใหญ่แบบใหญ่มากคือใหญ่แบบใหญ่ใจแบบปังปีใหญ่สุดยอดมาก สุ่มตัวนี้เขาใช้เป็นโครงเหล็กเนาะโครงเหล็กแล้วก็หุ้มด้วยผ้าหนังค่ะซึ่งฟ้ารู้สึกว่ามันค่อนข้างจะดัดทรง กับเหมือนเดิมยากคือสมมติว่าเราอะซื้อมือสองมาใช่ไหมแล้วเหมือนกับว่าเขาน่าจะเก็บไว้นานสักอย่างแหละแล้วเหมือนกับโครงเหล็กอะค่ะมันบิด ซึ่ง มันดัดกลับมาคือสภาพเดิมค่อนข้างยากอยู่ใครที่ซื้อมายังไงก็แนะนำว่า เวลาเก็บก็พับดีๆอะค่ะแบบหมุนดีๆไม่ให้มันบิดเนาะเพราะมันบิดแล้วมันจะคืนค่อนข้างยากด้านนี้จะเป็นผ้า ชีฟองนะคะ ผ้าตะข่ายชีฟองเหมือนกับว่าเอาไว้ดันทรงกระโปรงไม่ให้มันยุบลงไปเนาะอันนี้ใส่ไว้ด้านหลังนะ โอเคชิ้นที่2ผ่านไป ชิ้นที่3จะเป็นกระโปรงค่ะไม่ใช่กระโปรงสิเป็นกางเกงฟักทองกางเกงฟักทองนี่ ใส่ไว้ด้านในนั่นแหละใส่ไว้ด้านในเลยไม่มีอะไรนะคะ จริงๆอ่ะคือ กางเกงอ่ะฟ้าว่ามันค่อนข้างจะสั้นแบบสั้นมากๆเลยนะมันใส่อะมันค่อนข้างสั้นอะ เนาะ ก็คนที่ตัวสูงๆเลยอาจจะใส่ไม่ค่อยอาจจะสั้นไปสำหรับคนที่ตัวสูงมากๆเนาะเพราะว่าคือเหมือนกับอันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาจะปรับความยาวของกางเกงอะค่ะตามไซส์ของชุดหรือเปล่าอันนี้ฟ้าซื้อไซส์ M มา แต่ฟ้ารู้สึกว่ามันใส่แล้วมันนั่งลำบากมันค่อนข้างจะรั้งนะเพราะว่ามันสั้นนะคะ ต่อไปจะเป็น ถุงมืออันนี้ ถุงมือนี้ก็เหมือนถุงมือทั่วไปเลยเป็นถุงมือผ้ายืดปกติค่ะเขาก็มีลูกไม้ข้างๆเหมือนปกติเลยถุงเท้าก็เหมือนกันก็เป็นถุงเท้าอันนี้ก็คือจะเป็นผ้าลักษณะนี้แล้วมีลายอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นลูกไม้เหมือนกับตัวถุงมือเหมือนกันต่อไปมาดู accessory กันบ้างชุดนี้เนี่ย accessory เยอะเยอะจริงๆค่อนข้างเยอะเลยก็ชิ้นแรกเลยค่ะก็คือแหวน เพชรปลอมของคุณแม่แมรี่นะคะด้านหลังนี่จะเป็นแบบที่มันจะปรับขนาดได้เนาะ ก็ปรับขนาดตามนิ้วตามอะไรได้ ใช่ ต่อไปเป็นสร้อยค่ะสร้อยคอนี้ เป็นผ้าเป็นลูกไม้ เป็นสร้อยลูกไม้ค่ะ ที่เขาก็จะเย็บติดกับตัวลูกปัดสีเพชรตรงนี้มาแล้วเวลาใส่ก็ปกติใส่โชเกอร์ปกติได้เลยค่ะ โอเคต่อไปชิ้นสุดท้ายแล้วเป็นมงกุฎดอกไม้ที่ค่อนข้างจะเปราะบาง นิดนึงแล้วต้องถนอมน้องๆหน่อยเพราะว่าน้องค่อนข้างจะบาง ก็เลยทีเดียวนะคะค่อนข้างจะกระจุยกระจายง่าย นี่ แบบนี้ ค่อนข้างเปราะบางนะคะ detail ก็เป็นเหล็กพ่นสีทองเนาะ แล้วก็มีลูกปัดสีแบบเป็นแดงๆอยู่เหมือนกัน จะใส่ไว้อย่างนี้แหละ ต่อไปเป็นวิกค่ะ วิกของคุณแม่แมรี่เนี่ยก็ คือก็เป็นวิกผมปกตินะ แต่ว่าสิ่งที่ฟ้าเจอมาก็คือร้านเขาจะไม่ได้เซ็ตแบบ เซ็ตกาวมาให้เนาะก็เป็นแบบปกติค่ะนี่ ข้างหน้าก็จะตัดมาให้เราก็ต้องแบบมาเซตเองอยู่แล้วรีวิวก็ค่อนข้างสภาพค่อนข้างยุ่งหน่อยเพราะว่าล่าสุดใส่แล้วก็ไปเกี่ยวกับไอ้มงกุฎนี่ค่ะ นี่จะให้ดู ส่วนต่อไปเป็นป้ายร้านของแท้ของปลอมดูยังไงนะคะ นี่เลย 1/3 เป็นของร้าน 1/3 จริงๆนะจ๊ะ ต่อไปมาพูดถึงความเหมือนและความว่าชุดนี้มันเหมือนใน เกมจริงๆไหมนะคะ เริ่มจากตัวชุดก่อนเพราะว่าตัวชุดอะ detail เหมือนเลยนะ แล้วเขาก็เก็บ detail อะดีมากเลยแบบ เฮ้ยมันดูเป็นงานแบบมันดูแบบมันดูแพง มันดูแบบ ดูสูงสักดูอะไรอย่างเงี้ย คือมันดูมันดูแบบมันดูมีราชนิกูลอะโอเค แต่ว่าทรงหนึ่งที่ฟ้ารู้สึกว่าใส่ออกมาแล้วมันไม่ค่อยเหมือนในเกม หรือว่ามันเป็น detail ที่มันดูแล้วมันขัดใจอะค่ะ ก็คือถุงมือกับถุงเท้า คือถุงมือที่ฟ้าให้ดูไปอะมันจะเป็นเหมือนกับเป็นผ้ายืดอย่างนี้เนาะ ซึ่งในเกมอะ โอเค คือในเกมมันก็เป็นสีขาวล้วนแหละ แต่ว่าคือเรารู้สึกว่า พอมันใส่กับชุดที่มันเป็นลูกไม้ค่ะ มันดูหลอกตา จริงๆ ถ้าเป็นแบบถุงมือที่มันเป็นลูกไม้อันนั้นน่าจะสวยกว่านี้เนาะ ต่อไปถุงเท้าค่ะ ถุงเท้าก็ detail ถุงเท้าวันนี้สวยเลยนะ มันใส่มาแล้วมันก็จะเป็นแบบ คือมันสวยแหละ แต่ว่ามันคืออันนี้ค่ะใส่มันก็จะอยู่แค่ที่ประมาณเข่า ซึ่งฟ้ารู้สึกว่าในเกมอ่ะ คือมันจะใส่ขึ้นมาเหนือเข่าประมาณต้นขา ซึ่งอันเนี้ยมันสั้นไปสำหรับ ตัวชุดคอสนะคะ เวลาใส่มามัน ก็จะดูแบบ เอ๊ะมันอยู่มันสั้นจังอะไรประมาณนี้ ซึ่งตอนแรกซื้อมาก็ขัดใจตรงนี้เหมือนกันค่ะ ประมาณนี้ชุดคอสแมรี่ร้าน 1/3 จริงๆมันจะมี prop มีดกับรองเท้านะ แต่ว่าฟ้าไม่ได้ซื้อมาเพราะว่า ไม่มีเงิน ใช่ไม่มีเงินก็เลยไม่ได้ซื้อมาแค่นั้นแหละ เหตุผลไม่มีอะไรเลย ครับชุดนี้ ตอนนี้ถ้าราคา pre แบบเป็น ชุดเต็มๆเนาะ แค่ตัวชุดนะ ตัวชุดที่เป็นชุดถุงมือถุงเท้า พวก prop accessory พวกเนี้ยค่ะ เขาอาจจะขายไปชุดเดียว คือไม่มีขายแยกเป็นชิ้นๆนะ ก็ซื้อชุดได้มงกุฎได้สร้อยคอ ได้ถุงมือถุงเท้าได้ต่างหู ซึ่งต่างหูในฟ้าไม่มี แล้วก็ได้แหวน ได้สุ่มด้วย ราคาถ้าตอนนี้นะคะพี่เนี่ย ถ้าเทียบจาก rate เงินปัจจุบันนี้นะ น่าจะอยู่ประมาณ 3,000 ถึง 4,000 บาทค่ะ เพราะว่า rate ขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลย ส่วนวิกนี้ก็ถ้าเป็น rate นี้ก็จะอยู่ประมาณ 600 ถึง 700 บาทค่ะ นะ รองเท้าล่าสุดที่ฟ้าเช็คราคามาประมาณ 800 ประมาณ 800 นะ ถ้าเอาแบบ rate เงินนะปัจจุบันนี้นะ ที่ rate ประมาณน่าจะ 5 จุดกว่าๆแล้วแหละตอนเนี้ย คู่นึงก็ประมาณ 800 กว่าบาทค่ะ คลิปนี้มารีวิวเฉยๆ ไม่มีอะไร เรามารีวิวเฉยๆจริงๆ ถามความพึงพอใจของฟ้ากับชุดนี้หน่อยดีกว่า ถ้าพูดถึง detail อะฟ้าให้9เต็ม10อย่างที่บอกไปเราขัดใจเรื่องถุงเท้าที่หนึ่งว่ามันสั้นไป นั่นแหละแล้วก็ถ้าเกิดรูปความที่ตัวเองใส่จริงๆอะ ฟ้าว่าคือเราอะใส่แล้วมันใหญ่ไง คือชุดเนี้ยสิ่งที่ตัวเองใส่มาเจอกับตัวเลยนะคือไม่อาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งคือเราอะสั่งชุดผิดไซส์มาเว้ยคือเราซื้อมือสองมาใช่ปะแล้วเหมือนกับ ฉันน่าจะใส่ได้แหละแต่ฉันก็ใส่ไม่ได้เพราะมันใหญ่กว่าตัวฉันเลยแอบรู้สึกว่ามันใหญ่ไปใส่ก็คือถ่ายได้แค่ครึ่งตัวอะไรอย่างเงี้ยข้างล่างก็คือใหญ่ไปโครกเลยแหละ เนาะ ตรงไหนที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันขัดใจก็คือมีถุงเท้าที่ได้ปกไปแล้วนะคะแล้วก็อีกตรงนึงขัดใจก็คือเพชรเว้ยคือนึกออกปะ คือมันเป็นความแดงแบบ เนี่ยมัน คือมันควรจะเป็นแดงนี้ไหมหรือเปล่าอะไรอย่างนี้อันนี้คือถ้าดูไกลๆอ่ะมันไม่มีหรอกแต่พอดูใกล้ๆขึ้นมาแล้วมันก็จะแบบ มันควรจะเป็นแบบเพชรหรือเปล่าเป็นลูกปัดแดงๆเลยก็รู้สึกว่ามันดูกองแกงไปค่ะตัวมงกุฎเนอะนี่ส่วนตัวเรา รู้สึกว่ามงกุฎอ่ะมันดูแบบมันดูกองแกงไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ถ้ามองไกลๆถ่ายรูปมาเราก็ว่ามันสวยนะ แล้วก็เก็บยากเรื่องนึงคือเก็บรักษาชุดนี้ก็เป็นหาหนึ่งก็คือเก็บรักษายากมากคือ เวลาซักเวลาอะไรเนี่ยก็ต้องใส่ถุงอะค่ะที่มันจะเป็นถุงแบบไม่ให้ตัวผ้าลูกไม้มันขาดอะแยกไปด้วยอะไรอย่างนี้ก็เป็นชุดที่เก็บรักษาค่อนข้างยากเลย ใส่ยากเก็บรักษายากแต่ก็สวยคุ้มราคานะคะในราคา ราคาเต็ม 3,000 เกือบ 4,000 ก็ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มเลยค่ะ ฉันพูดมาจบคลิปแล้วฉันก็ไม่บอกว่า skin อะไรเนี่ย skin นี้เป็น skin ราตรีสีเลือดไม่ใช่ราตรีสีเลือดเทศกาลสีเลือดskin เทศกาลสีเลือดนะเราลืมบอก นะคะเป็น skin เทศกาลสีเลือดของแมรี่ Energy Fight หรือว่ามาดามเลสในเกมนะคะ คลิปนี้ก็มีเท่านี้ค่ะบ๊ายบายทุกคนเจอกันคลิปหน้านะส่วนคลิปหน้าจะมาทำอะไรนั้น ไม่รู้เหมือนกัน คลิปหน้านะคะเราก็จะมาคุยกันถึงประเด็นต่างๆว่าในวงการคอสเพลย์ไทยมีอะไรเกิดขึ้นบ้างมี เอฟเฟกต์ต่างๆที่เราเจอมากับตัวเองอะค่ะจะมาเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับการคอสเพลย์ของเราว่าในเราคอสมา2ปีเกือบๆ3ปีเนี่ยมันมีเอฟเฟกต์อะไรที่เราเจอมากับตัวบ้างแล้วก็จะทำยังไงให้ เราจะแก้ปัญหาตรงนี้ยังไงกันค่ะ ถามนิดนึงอันนี้เรามีความสงสัยอะอยากให้ฟ้าทำคลิปสอนแต่งหน้าไหม เอาไหมคือจริงๆอะอันนี้นอกเรื่องแล้วนะรีวิวชุดจบแล้วเราจะมาคุยกันนอกเรื่องคือจริงๆจะถามว่าเฮ้ยอยากให้เราทำคลิปสอนรีวิวแต่งการแต่งหน้าแบบคนที่แต่งหน้าไม่เป็นปะคือเราอะเป็นคนแต่งหน้าไม่เป็นเว้ยตอนแรกอะ คือแบบจะมาอาจจะแบบถ้า flashback ดีอาจจะมาสอนเทคนิคการแต่งหน้าว่าคนที่ไม่มีพื้นฐานการแต่งหน้าอยากแต่งคอสเพลย์เนี่ยเราจะแต่งยังไงเราจะเริ่มฝึกจากอะไรกันนะคะ งานท่องคลิปนี้ก็มีเท่านี้ค่ะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าเนอะสวัสดีค่ะ